แซงคิวคนอื่นแบบนี้ได้ไงคะ
โทรแจ้งตำรวจ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ
ไปโกงชาวบ้านเขามา
ไม่อยากตบหน้าเธอ
มันน่ารำคาญอ่ะเข้าใจปะ
เชิญคนต่อไปครับ
ค่ะ
เอ๊ะ ของฉันกล่องไหนเหรอคะ
คุณคะ มาแซงคิวคนอื่นแบบนี้ได้ไงคะเชิญไปต่อแถวค่ะ
นี่ถ้ารอได้เนี่ยก็รอไปสิแต่ฉันรอไม่ได้อ่ะฉันขอก่อนละกัน
แต่ว่าฉันเนี่ยมาก่อนและฉันก็รอตั้งนานแล้วด้วย
นี่ทำไมเธอเรื่องมากแบบนี้อ่ะก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะเอาก่อนฉันรีบจบนะ
ถ้ารีบขนาดนั้นเนี่ยทำไมคุณอ่ะไม่มาตั้งแต่เมื่อวานล่ะคะ คุณคะหัดรู้จักต่อแถวซะบ้างค่ะมารยาทเนี่ยสะกดเป็นไหมคะ
นี่เลิกโวยวายสักทีได้ไหมมันน่ารำคาญอ่ะเข้าใจปะ รู้ไหมว่าผัวฉันเป็นใครถ้าเธอรู้ว่าผัวฉันเป็นใครเนี่ย เธอคงไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้หรอกนะ
แล้วผัวคุณเนี่ยเป็นใครคะ ใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้หรอกนะแต่ที่รู้ๆเนี่ยเขาดูแลที่ดินแถวนี้ทั้งหมดและเขาเนี่ยก็ยังทำงานต่างประเทศเขาได้เงินเดือนหลักล้านเลยนะ แต่ได้ฉันเดาเนี่ยสภาพอย่างเธอคงไม่เคยเห็นเงินล้านละสิ
ใช่ค่ะฉันไม่เคยเห็นเงินล้านและฉันก็ไม่เคยดูถูกใครเหมือนที่คุณทำหรอกนะคะ
เหรอ ของฉันกล่องไหนคะฉันรีบ โอ๊ยไม่ได้สนใจเลย กล่องนี้แหละ เอ้าหลบสิยะฉันจะเดิน
โอ๊ยนี่คิดว่ารวยมากเลยไงถึงทำแบบเนี้ย ไอ้พวกรวยแต่ไร้สมอง เฮ้ย
นี่ครับของคุณ
ขอบคุณค่ะ เฮ้ย ดาทำไมลูกเธอถึงรังแกลูกฉันแบบเนี้ย
อะไรเด็กเขาแค่เล่นกันจะอะไรนักหนาฮะเขาก็เล่นกันตามภาษาเด็กเล่นกันนั่นแหละ
นี่ดาเธอบอกว่าเล่นกันงั้นเหรอเธอไม่เห็นหรือไงว่าลูกฉันเนี่ยหัวแตกอะ เธอยังบอกว่าเล่นกันอีกเหรอ ฉันว่าเธอเนี่ยควรสอนลูกเธอบ้างนะ
นี่ เขายังเด็กอยู่จะให้ฉันสอนอะไรฮะ
ก็อย่างน้อยๆเนี่ยสอนให้ลูกเธอรู้จักขอโทษคนอื่นซะบ้างไง
ไม่มีทางเด็กมันเล่นกันเนี่ยมีแผลเป็นเรื่องปกติอยู่ละโวยวายอย่างกับใครอย่างนั้นแหละรู้ไหมว่าลูกของฉันเนี่ยเขาเรียนโรงเรียนนานาชาติจะให้ลูกฉันลดตัวไปขอโทษลูกเธอเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะใครทำก็บ้าละมาลูกกลับบ้านกันดีกว่า
เนี่ยฉันยังพูดไม่จบนะ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้ลูกแบบเนี้ยระวังไว้เถอะสักวันเนี่ยลูกจะอยู่ในสังคมไม่ได้อะ ดา ลูกเธอเนี่ยทำเกินไปแล้วนะฉันว่าเธอเนี่ยควรพาลูกเธอมาขอโทษลูกฉันบ้าง
เรื่องอะไร ฉันไม่ลดตัวไปขอโทษหรอกนะ รู้ไหมว่าสามีของฉันทำงานอะไร ปีหนึ่งเงินเดือนตั้งกี่ล้าน ครอบครัวของฉันเนี่ยเป็นครอบครัวไฮโซ จะให้ไฮโซอย่างพวกเราไปขอโทษคนบ้านแบบเธอเนี่ยคงไม่ได้หรอกนะ
ทำเป็นอวดรวยไปเถอะดา จริงๆแล้วเนี่ยฉันได้ข่าวมานี่ ว่าสามีของเธอ เป็นลูกจ้างของเขา
ทำไม ทนฟังไม่ไหวใช่ไหม ที่ฉันรวยกว่า
ได้ คนอะไรหลงตัวเอง ได้ฉันจะแคปแชททั้งหมดเนี่ยไปโพสต์ในโซเชียล ให้สังคมตัดสินไปเลยว่าใครผิดหรือว่าใครถูก
ตามสบาย เพราะว่าฉันเนี่ยไม่แคร์อยู่ละ
ได้ เดี๋ยวฉันอะจัดให้ เฮ้ย
เออ คุณตำรวจมาหาใครครับ
คุณพร้อมใช่ไหมครับ
ครับ
นี่หมายจับของคุณครับ เชิญคุณไปโรงพักกับผมด้วยครับ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิคุณตำรวจ
เออ เดี๋ยวก่อนนะคะเจ้าสามีฉันไปไหนอะพร้อมทำไมตำรวจถึงมาจับคุณแบบนี้คุณอธิบายให้ฉันฟังหน่อยนี้นะมันเกิดอะไรขึ้น
เรื่องเนี้ยคุณไม่จำเป็นต้องรู้หรอก คุณอยู่ในที่ที่ตัวเองคนอยู่ก็พอ
เออ
เชิญครับ ปล่อยผมไปเองได้ เชิญครับ
พร้อมเดี๋ยวก่อนสิพร้อมกลับมาก่อน
ทุกคนมาดูคุณนายดาสิทำไมเดี๋ยวนี้เนี่ยหัวหด เหมือนเต่าอยู่ในกระดองเลยอะ ฉันอยากรู้จริงๆไม่มีบารมีผัวเธอแล้วอะเธอยังจะอวดเก่งอยู่ไหม
ขอโทษนะฉันจะไปตลาด
ไม่ได้ นี่เธอบอกคนอื่นว่าผัวเธอเนี่ยรวยนักรวยหนาใช่ไหม แต่ที่ไหนได้ไปโกงชาวบ้านเขามา อายไหมล่ะ เอาสิเธอมั่นหน้าต่อสิเธอลืมไปหรือเปล่าว่าลูกของเธอเนี่ย ทำร้ายลูกฉันทั้งสองครั้งขอโทษสักคำเนี่ยเธอยังไม่มีเลย พูดไปไหมเขาว่าขอโทษอ่ะ ขอโทษใช่ไหมเดี๋ยวนี้
เออ
ขอโทษสิพูดไปไหมขอโทษอ่ะ
พูดอ่ะพูดเข้าใจไหม
ขอโทษ
หยุดก่อนนะครับ คือผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิดนะครับ
นี่ครับคุณพร้อม น้ำใจเล็กๆน้อยๆจากทางเราครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับแต่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องให้ผมก็ได้ครับเพราะว่ายังไงแล้วบริษัทเราเนี่ยก็ใช้บริการบริษัทก่อสร้างของคุณอยู่ดีครับ
ครับผม ไว้มีโอกาสเราคงได้ร่วมงานกันอีกนะครับ
อ๋อครับยินดีครับ เออเชิญครับ
เออคุณพร้อมครับ คือผมยังไม่ได้ค่าแรงเลยนะครับ แล้วนี่ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้ว ลูกของผมก็เปิดเทอม ผมยังไม่ได้จ่ายค่าเทอมเลยนะครับ
นี่ ฉันบอกแกตั้งหลายรอบแล้วไม่ใช่เหรอว่าทางนั้นน่ะยังไม่ได้ส่งเงินมาเลยแล้วฉันจะเอาเงินจากไหนไม่ให้พวกแก ไปไปได้ละ รำคาญ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับคุณพร้อม คือ ผมไปที่บริษัทใหญ่แล้วนะครับ แต่เขาไม่ให้ผมเข้าไป ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว มีแต่คุณพร้อมนี่แหละครับ ที่พอจะช่วยผมได้
นี่ แกจะไปดีๆไหม หรือว่าจะให้ฉันเนี่ยโทรแจ้งตำรวจไป ไปได้ละ
เอ้ยคุณพร้อมครับ มีแต่คุณพร้อมเท่านั้นแหละครับ ที่ช่วยผมได้อะคุณพร้อมได้ยินไหมครับ คุณพร้อม
พร้อมคะ ขอร้องละค่ะ คุณอย่าเอาเงินพวกเขามาแบบนี้เลยนะ แค่นี้เขาก็ลำบากมากพอแล้ว ไหนจะครอบครัว แล้วก็ญาติพี่น้องอีก คุณอย่าเอาเงินเข้าไปเลยนะ โอ๊ย
นี่ถ้าพูดกับตัวเองเนี่ยหาเงินได้เยอะงั้นแหละ ฉันจะบอกอะไรให้เธอฟังนะฉันเนี่ยไม่อยากตบหน้าเธอต่อหน้าลูกก็แค่นั้น นี่ถ้าจำไม่ได้เลยเหรอว่าทุกวันเนี่ยที่เธอมีเงินใช้มันเป็นเพราะว่าฉันหัดจำใส่สมองเธอไว้ด้วย
โอ๊ย ฉันขอร้องแล้วค่ะ อย่าทำแบบนี้กับฉันเลยนะ ฉันกลัวแล้ว โอ๊ย
หุบปาก
ฮัลโหลค่ะ ช่วยฉันด้วยนะคะ ฮัลโหลค่ะ ทุกคนคะ ฉันเป็นภรรยาของคุณพร้อมที่ทำงานให้กับชาวต่างชาติ ตอนนี้เขาได้ทำการทุจริตคอร์รัปชันและโกงเงินไป แม้แต่เงินของคนงาน เขาก็ไม่เว้น ฉันจะทำตัวเองให้เป็นกระแส และให้ทุกคนรู้จักฉันให้ได้ ไม่ว่าทางไหน ฉันก็จะทำ
ขอบคุณมากนะครับ ถ้าไม่ใช่คุณ ผมคงไม่ได้ค่าแรงของผมทั้งหมด ครอบครัวและลูกๆของผมคงแย่แน่นอนเลยครับ
ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นสิ่งที่ฉันต้องทำอยู่แล้ว
เอ่อคุณคะ ฉันเองก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ คือฉันเข้าใจผิดไปนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แค่ทุกคนเข้าใจฉัน ฉันก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ แต่สิ่งที่ฉันกลัวที่สุดในตอนนี้ ก็คือสังคม ฉันไม่กล้าที่จะออกไปหางานทำเลยด้วยซ้ำ
งั้นเอางี้ไหมคะ คุณเนี่ยไปสมัครงานบริษัทที่ฉันทำงานอยู่ด้วย ฉันเชื่อนะคะ ว่าคนดีๆแบบคุณเนี่ย สังคมรู้เขาต้องเข้าใจและให้อภัยแน่นอนค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ